เอาชีวิตรอดกลางทุ่งนานะฮะ แมป โอเค นี่คือ หลังจากที่เราออกไปล่าสัตว์ป่านะฮะเราออกไปล่าสัตว์เราก็ได้สัตว์ชนิดหนึ่งมานะฮะทีนี้เราก็ทำการปรุงกันเลยนะฮะโอเค ส่วนผสมเราก็จะมี พริกไทยนะฮะวันนี้หาพริกไทยดำไม่ได้นะฮะเราใช้พริกไทยขาว มันก็หอมเหมือนกันนั่นแหละอ้าวพริกไทย อ่ารากผักชีนะฮะ หั่นก็ได้ไม่หั่นก็ได้แล้วแต่สะดวกเพราะเราต้องโขลกมันอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ ตะไคร้นะฮะ ตะไคร้ ใส่ในโคก ตะไคร้ กระเทียมตะไคร้ พริกไทยแล้วก็ รากผักชีนะฮะกระเทียม กระเทียมเราใส่ลงไปเลย ใส่ปุ๊บแล้วเราก็เอาไปโขลกนะฮะเมื่อโขลกเสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะทำการ หมักเลยนะฮะ หมักเลยนะฮะลงไปจังสี่ จังสี่ ขวมเบะลงโหลด ขนาดยังไม่ได้นำไป ย่างเลยมันก็ยัง หอมเลยนะฮะ โอเคจากนั้นเนี่ย ผมจะ ไม่ได้ทำเป็นแบบเค็มมากนะฮะไม่กินรสจัดมากผมก็จะใช้แค่ซีอิ๊วขาวลงไป ซีอิ๊วขาว น้ำมันงาเอานิดหน่อยให้มีกลิ่นแบบ เท่ๆหน่อยน้ำมันงา น้ำมันงาแล้วก็ น้ำมันหอย เอาสีซะหน่อยเป็นน้ำมันหอยนี่แค่นี้ก็เค็มละ ปึ๊บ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  อ่า จากนั้นก็ ทำการ คลุกเคล้าให้ทั่ว วัตถุดิบของเรานะฮะ จับมันยัดลงไปในหนังนี้ก็ได้ ยัดเข้าไป ให้มันแทรกซึมเข้าไป แทรกซึมเข้าไป มันเป็นหน่วย ลับมันต้องแทรกซึมเข้าไป แทรกซึมเข้าไปในม็อบ <laughs> เอา ทางหนังหมักอย่างนี้ก็ได้ ฟาบ สิดมือบับบับให้มัน ให้มันหลุดเราต้องสิดมือสิ โอเคจากนั้นเราก็หมักไว้ก่อนสัก สามสิบนาทีนะฮะโอเค โอเคเมื่อเรา หมักเสร็จแล้วนะฮะเราก็เอาลง ยู เอฟ โอ เราเลยนะฮะ ลงไป ยู เอฟ โอ เราเลย โอ้แบบนี้ โอ้ ทิ้งลงไปนี่เลย ออกเข้าไป โอ เค หลังจากนั้นเราก็ปิดฝา วับ โอเค เท่าไหร่ดี ว้าไปละ ต่อไปแล้วก็ นั่งรอเลยทีนี้นะฮะ รอให้มันสุกโอเค แวบ ได้ประมาณนี้ละสุกแล้วนะฮะโอเคแล้วอีกสักหน่อย อ้าวโอเค สุกแล้วแหละ นะฮะ เขี่ยพวกเครื่องเทศออกเราแค่กินมันเราไม่ได้กิน เครื่องเทศมันนะฮะ โอ้โหกรอบมากเลย โอ้โห กลิ่นลอยไปถึง อี ว้าวล่ะ โชว์ จังซี่ โอ้กลิ่นหอมไปแปดบ้านเลยนะเนี่ย เอา เปลงเปลงเปลง เฟก จังซี่ โอเค โอเค นี่คือ ไก่ ตะไคร้ พริกไทยดำนะฮะ อันนี้คือ ตำผักกระถิน <laughs> ตำผักกระถิน เพราะใส่ เม็ดผักกระถินเยอะมาก มี มะกอกนาด้วย เอาลงไปเจ้า นาว นี่สดก่อน นัว ใช้ได้ เพราะ เรา ใส่ผงชูรสเยอะนะฮะ หนังกรอบๆ ฟังหนังเนี่ยกรอบ ไม่ห่อน แกะมา แกะหนังก่อน เทสหนังก่อน โอ้ เรากินแบบจุยซี่ จุยซี่ คือมีความฉ่ำข้างใน มีความกรอบข้างนอกนะฮะ หนังเนี่ยกรอบมาก อะไร กรอบโป๊ะ จังซี่ หนังกรอบๆใช่ไหมฮะ คุยกับตำบักฮุงมันเนี่ย นั่นละ นี่ละประเด็นมันนะ โจ๊ะ ใช้ได้ คุยกับตำบักฮุง ไม่คุยก็ได้ ใช้ช้อนก็ได้ ไก่ตะไคร้พริกดำใช้ได้เลยทีเดียวเชียว โอเค นะฮะ ถึงเวลากินข้าวเย็นเราแล้ว อืม เราก็จะมีข้าวเหนียวปลอม ข้าวเหนียวปลอมก็คือว่ามันปั้นแล้วไม่ติดมือ ฮ่าฮ่า แล้วก็ ส้มตำสูตรของข้าพเจ้าเอง รับรองสถานปัตตภี ตอนนี้คือน่องไก่ผลไอขึ้นทวนทวนห้อนคักบัดเนี่ย เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดเนี่ย เราจ้วงแบบนี้ก่อน อ่า ดึงมันออกมา อืม จ้วงแบบนี้ พอได้ปั๊บ จ้วงเข้าไป บักกอกหน้าอยู่ใส่บักกอกหน้า อืม จ้วงใส่ ส้มตำแล้วก็บักกอกหน้า เอาเข้าใส่ปากมันเนี่ย อืม อืม ถึงใจ ชอบ ชอบส้มตำมากกว่า เพราะเราเป็นลูกอีสานเราชอบส้มตำ อืม แวบ ชึก ว้า ถึงเวลา กินของแซ่บแล้วนะฮะเราก็จะมี โอ้ยหอนได้ปะเนี่ย ไก่ ตะไคร้ พริกไทยดำโอ้แล้ว ไอขึ้นทวนทวน ส้มตำ ที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบเราได้ เพราะว่าเราก็ <laughs> ไปเลียนแบบ เพิ่นมาอีกทีนึงนะฮะ จ้วงอย่างนี้เลยกินส้มตำเนี่ย จ้วงเข้าไป นั่นแหละ ตอนโคโลแข็งแรงทีละมันแสบ มันได้มีรสชาติแบบเยอะมาก สับมะละกอที่แบบไม่เป็นชิ้นไง <laughs> เราจะได้ไม่ติดรสชาติแบบนี้นะฮะ อืม อืม อร่อย อร่อยกับไก่อบเราอีก นะฮะอร่อยกับน่องไก่เราอีกเนี่ย นะครับ โอเค อันนี้คือ ไก่ ตะไคร้ พริกไทยดำแต่บังเอิญพริกไทยดำหาไม่ได้ เราได้แต่พริกไทยขาวนะฮะ กินแบบแสดงแสดง <laughs> หมอยองน่าแสดงมา <laughs> โอเค จัดเลย ร้อนไหมเนี่ยโอ้ยลำบากใจ <laughs> อ่าอย่างนี้เลย โอ้ยหนอเอา โอ้ อืม อืม ร้อนร้อน ร้อน เป่าคาถาก่อน นี่วะ ทำอะไรมา <laughs> โอ้ยทำไมเราต้องมาทำแบบนี้ด้วยเนี่ยโอเค อืม อืม หอมตะไคร้ รากผักชี พริกไทยหอมสมุนไพรมากๆนะฮะ อืมไม่เลวไม่เลวไม่เลว ว่าเป็นเมนูที่ ทำแล้ว ไม่ผิดหวังนะฮะ อืม ดอก จุยซี่จุยซี่หน่อย มีความฉ่ำหน่อยอืม นะฮะ และ ข้าวเหนียว จ้วงกับส้มตำนะฮะจ้วงไปเลย เอาละละจ้วงไปอย่างนี้ อืม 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 อืมเนี่ย สู้ตายแบบเนี้ย มันเนี่ยหยดติ๊งๆเลย กินจะค่ำเลยนะจิตใจวะ โอ้ โอ้โห ไปแล้วแล้วแล้ว ไม่ไหว สูตรตำบักหุ่งเข้าไปหรอกพี่น้องเอ้ย ยังมา แสบทอดตำบักหุ่งเขาเนาะ มันจะเป็นผักกระถินเปียง <laughs> เอา มาใส่ปลาหนึ่งหุ่น ว้าแซ่บมาก แซ่บโพด ข้ามโพง โอเค บ๊ายบายโอ้ยเพชรตำบักหุ่งมาเลยพี่น้องเอ้ย เพชรคัก